โอเค เราอยู่กันในเกม Rust นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือบ้านหลังใหม่ของผมนะฮะ หลังจากเมื่อวานที่เล่นไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ออกมา ยังไม่ทันจะข้ามคืนเลยนะครับ ยังไม่ทันจะครบ 24 ชั่วโมงเลย กลับมาดูตอนเช้าวันนี้บ้านหายทั้งหลังนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ย ต่อจากเมื่อวานผมทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะ แล้วก็ล้อมบ้านด้วยกำแพงอีกชั้นหนึ่ง คือกะว่าจะให้มันอยู่ติดริมน้ำเพราะว่าอาจจะต้องใช้เรือนะครับ ตอนนี้ที่ผมจะทำนี่ก็คือโต๊ะคราฟของนะฮะ เป็นโต๊ะเลเวล1พอได้โต๊ะเลเวล1มาแล้วผมคิดว่าน่าจะ craft pickaxe ที่แบบที่เพื่อนให้มาครั้งที่แล้วได้แล้วอะเฮ้ยเรือเราปล้นได้ใช่ไหมโอ้มีหมีอยู่2ตัวตรงนู้น เรือถ้าเกิดเรามีอาวุธเราปล้นได้ใช่ไหมอ่าฮะเศษเหล็กมา ดีนะที่บ้านอยู่ใกล้ประภาคาร ครบยัง50 15 อันยังไม่ครบเลยฮะ ไม่พอได้มา30 อัน ต้องมาเก็บที่อื่นอีก กลับบ้านก่อนดีไหม ยังไม่เจอใครเลยนะฮะ เจอแต่บ้านที่ผมปล้นน่ะ ไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดบ้านเราใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยเอาของไปเยี่ยมเขา เอาไปคืนเขา ยืมมาใช้ก่อน กัมมันตภาพรังสีอีก เฮ้ย เชือก 44 ชิ้น มาดิ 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 มาลง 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 มาใกล้ๆนี่ เป็นไง เป็นไงล่ะ นี่ โอเค ใช้ในการเปิด Basic Area Basic Area คือที่ไหนอะมันมี Green Card Red Card Blue Card ใช่ไหม3 อัน โต๊ะไว้ตรงนี้ โอเค แล้ว เราต้องอัพ skill ก่อน ใช้อะไรในการอัพ เศษเหล็กในการอัพ skill ใช้ไอ้ที่เราไปตามหาเมื่อกี้นี่แหละในการอัพ skill โอ้โห กว่าจะอัพหมดนี่ อย่างเยอะ ครับธนูธรรมดาใช้เศษผ้า เศษผ้าเราเก็บมาเพียบเลยอะอยู่นี่เหรอ นี่ไง โอเค แล้วก็ไม้ ตอนนี้เป้าหมายก็คือจะอัปเกรดของแนวนี้มาหมดเลยนะฮะ พวกที่เป็นอาวุธเนี่ย pickaxe นะครับ ดาบ งั้นผมว่าผมเก็บพวกก้อนหิน พวกไม้ไปคืน <laughs> บ้านที่ผมปล้นมาดีไหม ไม่รู้ว่าเขากลับมาหรือยัง ยังไม่ตื่น อ่ะ ใส่คืนให้ ไม้ก้อนหิน เอาหนังสัตว์ไปด้วยแล้วกัน อ่ะฮะ อ่ะ ฟาร์มต่อ นี่ เฮ้ย มีชุดนี้ด้วย โอ้ ชุดกันกัมมันตภาพรังสี ดีเลย เดี๋ยววิ่งเข้าไปข้างในตรงนั้นได้ ผมรีไซเคิลอะไรได้บ้าง มันจะกลายเป็นเศษเหล็กให้ไหม ขอลองดูหน่อย อันนี้ได้ไหม นี่ไง โอ้โห20เลย เฮ้ย ผมมีไอ้เมื่อกี้เยอะมากเลยที่บ้าน โอ้ถ้าเกิดมีเรือจะดีมากเลยนะ มาดิ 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 มาสิ ตู้เราย่อยได้ไหม ผมสร้างตู้เกินมาตู้หนึ่ง ผมน่าจะเรียนอันนี้ได้ละ pickaxe ปลดล็อก เอ้า อ๋อ unlock อันนี้ก่อน75 อัน แล้วก็มาอันนี้ โอ้โห ผมว่าต้องมีคนแน่นอน100%แถวนี้ เราอาจจะวิ่งสวนไปสวนมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้มาจากอันนี้เหรอเมื่อกี้ วัด โถ่เอ้ย แล้วก็หลงดีใจ ทำไมมันไม่เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหน่อย อะไร อะไร อะไรมองหน้าทำไม อย่านะ อย่า ขอกลับบ้านก่อน อยู่ทั้งข้าวทั้งน้ำ ไม่รู้จะกินมาให้อิ่มก่อน โอ้โห ไม่ขยับเลยตรงนี้ เอออะไรอะไร อะไรอะไร อะไรเล่า มีคนไล่มาแน่เลยฮะ ชัวร์เลย โอ้โห เจอคนไล่แล้ว เจอคนไล่แล้ว เอ้า ผมลืมดับไฟ ไหม้อีกแล้ว เออ ไม่กิน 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 รอสปอน เอาไปจอดใกล้ๆแล้วกัน เพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ นี่ ตรงนี้ฟาร์มได้ ดับเครื่อง ดีมาก อีก5อัน เอ้ย กล้องส่องทางไกล ผมมีแล้วอ่ะ อันหนึ่ง กระดูกทิ้งไปเลย จอดไว้ริมๆตรงนี้แล้วกันเดินไปหน่อย โอ้ตรงนี้มีอีกลำหนึ่งเรือ จอดตรงนี้แหละ โอเคมีคนอยู่ฮะ มีคนอยู่ข้างบน มีคนอยู่จริงด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นมิตรนะครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโต้งครับ
ได้ผมไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้ว
โอเคครับผมแค่มาจะมาย่อยของแป๊บหนึ่ง
โต้ง โต้งฮะ
เก็บอะไรเก็บไปเลยครับ
ได้ผมให้ย่อยอยู่แล้ว
โอเคครับ
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ
อย่าทำอะไรผมนะครับ
เล่นเหมือนกัน อันนี้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปตองครับ
เบตองโอเคผมโต้งนะฮะ
ฟาร์มไปแล้วนะ
อ๋อโอเคได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคเจอกันฮะ
เจอกันครับเจอกัน
ครับผม
เดี๋ยวก็ถามอีกว่า ผมชื่อโต้งจริงเหรอไม่ใช่นะครับ มันเป็นชื่อที่นึกได้ตอนนั้น <laughs> โอเค ย่อยให้หมดของ อะไรย่อยได้ย่อยหมด แบตเตอรี่น่าจะได้นะผมว่า ได้ไหมถังน้ำมันถังน้ำมันได้เป็นไม้เหรออ๋อไม่ได้ถังน้ำมัน ถังน้ำมันย่อยไม่ได้อันนี้ อะไรเนี่ย กระป๋องเนี่ยนะ ได้มา108อัน โอเค โว้ยมืดแล้ว ผมว่าแล้วต้องมีคนอยู่แถวๆนี้ ต้องกลับบ้านก่อน ผมว่าผมต้อง ฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรก่อนแล้วล่ะเพราะว่า มันอันนี้แล้วอะ บ้านเริ่มจะโดนย่อยแล้วนะฮะถ้าไม่เติมไม้เติมก้อนหิน มืดมากเลย เอา75สวยงาม นี่อะไรเนี่ยไม้พายขวาน อีก20มา ต่อไปเป็นไม้กระบอง75นะครับ ยังไม่ถึงปืนเลยอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่ย่อยอันนี้ กล้องส่องทางไกลเนี่ย ลืม วุดมาก่อนวุด น้ำมัน นี้ไป เมื่อไหร่จะเช้า มองอะไรไม่เห็นเลย เช้าสักที ผมทุบหลังคาเขาเข้าไปมันพังง่ายเหลือเกินหลังคา เอาไม้เติม ไม้ก็เยอะอยู่นะ ไม่ต้องเติมแล้วเติมมาอีกนิดนึง โอ้มีบ้านเพื่อนอยู่ตรงนู้นฮะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> 2-3 อัน ตอนแรกไม่เห็นมี ทำไมพี่ไปเร็วเหลือเกิน ตื่นหรือยังเนี่ยเพื่อน เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น สวัสดีฮะสวัสดีฮะ บ้านอยู่แถวไหนครับ อะไรครับเนี่ย มีแล้วมีแล้วมีเศษผ้าแล้ว มีแล้วครับมีแล้วมีแล้วขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย บ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่าเพิ่งสร้างตรงนู้นเห็นอยู่สองหลัง ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอหรือว่ามาไกล ไม่ใช่เหมือนกันหรือว่าเพิ่งเข้ามา ก็ไม่ใช่อีกไปหาก้อนหินก่อนเจอกันครับเจอกันขอบคุณมาก เอ๊ะแต่ว่ามีธนูแล้วไม่น่าจะเพิ่งเริ่มใช่ไหม อย่างน้อยก็ต้องมีบ้านอยู่แล้วแหละ อ๋อใส่หัวนี่คือไม่บอกใช่ไหม ผมก็ไม่บอกเหมือนกัน บ้านผมอยู่ตรงนู้นคนละฝั่งเลย ตื่นได้แล้วมั้งเพื่อนนอนยาวเลย ก้อนหิน เอาไปแค่นี้นะ เอาไม้ก็หมดอ๋อโดนรูทไปแน่เลย อ่ะเราเอามาเติมให้ใหม่แล้วนะ ถึงว่าชัวร์เลยฮะผมใส่เข้าไปต้องเยอะ เอา อาหารไปกินด้วยแล้วกัน อย่าลืมรีบตื่นมาล่ะ บ้านจะพังอยู่แล้วเนี่ย อ้าวเตาก็หายโต๊ะก็หาย <laughs> หายไปหมดเลย อันนี้ก็โดนกินไป เอ๊ะแล้วบ้านผมยังอยู่ไหมเนี่ย แวบมาแป๊บเดียว ใส่ก้อนหินเข้าไป ไม้อ้าวผมไม่ได้ฟาร์มไม้มาเลยเหรอแต่ไม้มีเยอะอยู่ไม่เป็นไร โอเคฮะวันนี้ประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ